ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรม คนที่มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย เห็นธรรมดาของ ลักษณะ ทุกลักษณะที่เกิดขึ้นกับเรา คนที่มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยจะไม่ตกใจหวั่นไหวกับ ลักษณะที่เกิดขึ้นกับเราอีก เห็นว่ามันเกิดอย่างนี้แหละเป็นธรรมดา เราก็จะไม่เข้าไปมี ความรู้สึก มี ปฏิฆะความขุ่นเคือง หรือมีความฟุ้งซ่านต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงกันข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นกับทำให้เราเนี่ย เป็นปกติสุข แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดตลอดเวลาไหม พอสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดตลอดเวลา และเราเป็นปกติสุขตลอดเวลา แสดงว่าทุกอารมณ์เนี่ย ไม่ทำให้เราเกิดความหวั่นไหวได้อีกเนี่ยเขาเลยเรียกดวงตาเห็นธรรม แล้วก่อนที่จะดวงตาเห็นธรรมได้เนี่ย เราก็ต้องหัดเห็นลักษณะแต่ลักษณะของ สภาวะที่เกิดขึ้น ความโกรธก็มีลักษณะ แบบหนึ่ง ทำไมเรารู้ว่าโกรธก็ลักษณะแบบนี้เราจำได้ ความโลภ มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ตอนเห็น ความฟุ้งซ่านเราหัดเห็นลักษณะ ที่มันแยก แล้วมีลักษณะที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเขาเรียกเห็นแต่ลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ความเบื่อ ความเซลจัด การอยากมีความคิดความเห็น การอยากออกตัวแรง ลักษณะแต่ลักษณะเนี่ยที่เราเห็นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ช่วยให้เราเริ่มคุ้นเคย พอเราเดินไปไหนมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น เราก็จำได้ นี่เรา รู้สึกมีตัวตนอีกแล้ว นี่เรารู้สึกเรามี ความโลภอีกแล้ว เราฟุ้งซ่านอีกแล้ว เนี่ยลักษณะเนี่ยก็จะรันขึ้นมา ให้เราเห็นถ้าเราเริ่มต้นภาวนาเป็น หลังนั้นลักษณะแต่ลักษณะก็จะโชว์ลักษณะที่เขาใช้ร่วมกัน ว่าความโกรธบ้าง ความเซลจัดบ้าง ความถือตัวบ้าง ก็จะมีลักษณะที่เป็นไตรลักษณ์ที่ใช้ร่วมกัน เริ่มรู้จักว่าแต่ลักษณะเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอด เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน อยู่ที่เดิม ไม่ได้ สั่งให้เกิด สั่งให้หาย ไม่ได้ เริ่มจะเห็นว่า อ๋อ เขามีลักษณะที่ใช้ร่วมกันแบบนี้ จิตใจก็เริ่มวางใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อก่อนอาจจะตกใจลักษณะแบบนี้ ชอบลักษณะแบบนี้ พอเห็นลักษณะที่เขาใช้ร่วมกันก็เริ่ม ปกติสุขมากขึ้น เนี่ยก่อนที่เขาจะดวงตาเห็นธรรมเนี่ย เขาต้องเห็นลักษณะที่มันเป็นลักษณะส่วนตัว แต่ละคนก็จะมีลักษณะส่วนตัว บางคนขี้โลภ บางคนขี้โกรธ บางคนอยากได้นู่นได้นี่ บางคนฟุ้งซ่านในลักษณะส่วนตัวเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจลักษณะอื่นๆได้มากขึ้น แล้วก็เข้าถึงลักษณะที่ใช้ร่วมกันที่เขาเรียกว่าไตรลักษณ์ หรือสามัญลักษณะ เป็นลักษณะธรรมดามากที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้น แปลว่าเราจะไม่น่านิ้วคิ้วขมวดกับ สภาวะไหนอีกเลย เพราะอะไร เพราะก็เราก็เห็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ไปแบบนี้เป็นประจำ ส่วนคนที่เขาจะถึงตรงนี้ได้ จะมาเห็นลักษณะแต่ลักษณะได้เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่ มีสมาธิที่ดีก่อน คนที่ไม่มีสมาธิ สมาธิแบบที่เรามีไม่ใช่สมาธิที่ดี สมาธิที่ดีเนี่ยต้อง ทำจิตให้มีกำลังก่อน จิตที่มีกำลังก็คือจิตที่ไม่เคลื่อนไหว จิตที่ไม่เคลื่อนไหวก็แปลว่าจิตเนี่ยว่างจากอารมณ์ ส่วนคนที่ไม่มีกำลังจิตก็ฟุ้งซ่าน เขาก็เลยบอกว่าให้เราถือศีลก่อน พอเราถือศีลได้ ถือศีลก็คือ ถือลักษณะนิสัยตัวเองนั่นแหละ ว่าเราจะไม่เป็นลักษณะนิสัยแบบนี้อีก ถ้าถือศีลไม่ได้จะทำสมาธิไม่ได้ สมมุติเราบอกให้พระนุถือนิสัยตัวเองไว้ อย่าเป็นแบบนี้อีก นึกออกไหม ถ้าเราถือนิสัยตัวเองไว้แบบนี้ เขาเรียกว่าจิตก็จะเป็นไง จิตก็จะมีกำลังขึ้น จิตก็จะมีศีลขึ้น ถือนิสัยตัวเองไว้ คนที่ไม่รู้จักนิสัยตัวเองคือคนไม่มีศีล ศีลเนี่ย เพราะความเป็นตัวเองมันจะทำให้จิตเนี่ยไม่สงบ จิตจะวิ่งเข้าไปหาความคิดความเห็น การกระทำของตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีศีลคือคนไม่รู้จักตัวเอง เนี่ยพอเรามีศีล เราจะเห็นอะไรเป็นอย่างแรกเสมอ ความคิดของเรา ความรู้สึกของเรา การกระทำของเรา แล้วถ้าเกิดมีคนก็คอยบอกว่าคุณเป็นคนอย่างนี้นะ คอยดูไว้ คุณชอบคิดแบบนี้นะ คอยดูไว้ เราก็จะเป็นไง เราก็จะมีกำลังขึ้น กำลังขึ้นไม่ใช่มีกำลังเพราะเราไปเห็น แต่เราหยุดการกระทำของจิตได้ชั่วขณะหนึ่งขณะที่เห็น เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกคณิกะสมาธิหยุดเป็นขณะทุกครั้งที่เราคิดไม่ดีอีกแล้วมันหยุดเป็นขณะแต่กลับกันถ้าเราไม่เห็นเราจะไหลเข้าไปแล้วก็ฟุ้งซ่าน กับลักษณะของความเป็นเรา เมื่อไหลเข้าไปแล้วในความเป็นตัวเราหรือเราไม่มีศีล นึกออกไหม เราก็จะเป็นคนที่ผิดปกติ ผิดปกติโดยความวิปลาสทางความคิดความเห็น เห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเห็นว่าจิตใจนี้เป็นของเราเห็นไหมเนี่ยความวิปลาสที่เข้าไป เห็นว่าเราต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จนึกออกไหมมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ความวิปลาสที่ยึดครองร่างกายเป็นของเรายึดครองจิตใจว่าเป็นของเราเขาก็เลยหัดให้มีศีลศีลจะช่วยให้เราเห็นเริ่มเห็น ลักษณะที่เรียกว่าตัวเราของเราหรือเรียกว่าตัวตน เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะไปถึง ดวงตาเห็นธรรมได้เนี่ย เขาต้องกล้าเสี่ยง กล้าเสี่ยงก็คือว่ากล้าเปิดเผยตัวเองว่าจิตใจตัวเองเป็นคนแบบไหน ส่วนคนที่มาแล้วก็มาฟังธรรมอะไรไม่มีทางไปถึงดวงตาเห็นธรรม พวกนี้ไม่เชื่อว่าเราเป็นคนแบบนี้เชื่อว่าเราเป็นคนดี <laughs> เราเป็นคนดีที่ไม่มีคนยอมรับมีแต่เรายอมรับเราเราเป็นคนดีที่มีความเห็นแก่ตัว โดยที่เราก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวเราก็เป็นคนมีน้ำใจแต่ไม่เห็นมีใครเห็นว่าเรามีน้ำใจ เป็นคนดีที่ต้องเก็บไว้ส่วนตัว ออกส่วนกลางแล้วเขารู้ เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนจิตใจดีนี่เราคิดเอาเองหมดเลยแต่พอออกส่วนกลางแล้วเขายี้เราเนี่ยเขายี้เรา เป็นคนที่มีความเป็นกลาง มีการแลกเปลี่ยนความคิดได้หมดเลยแต่ออกส่วนกลางแล้วเขายี้หมด เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง ทำนู่นทำนี่แต่ออกส่วนกลางแล้วเขายี้หมดเลยเขายี้เพราะว่ามันเป็นความคิดของเราเอง เขาเลยบอกว่าเวลาอยู่ในสังฆะเนี่ยเขาดูรู้เลยว่ายี้หรือไม่ยี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูนิสัยส่วนตัวเนี่ย ถ้าเราดูไม่ออกย้อนไปดูในครอบครัว ย้อนไปดูตอนเราปรากฏตัวในครอบครัวว่าเขามองเราแบบไหน เห็นชัดเลย เราเป็นคนที่ลูกยอมรับไหมเราเป็นคนที่ภรรยายอมรับไหมสามียอมรับไหม ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีใครยอมรับนะการออกมาอยู่ในสังคมของการปฏิบัติธรรม มันจะเห็นภาพชัด อยู่ที่ยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้ายอมรับได้ก็โอกาสมีศีลสูง เพราะโอกาสที่จะไม่คิดแบบเดิมสูงเพราะเห็นความคิดแบบเดิมแล้ว เห็นการกระทำแบบเดิมแล้วเห็นนิสัยแบบเดิมแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องหัดกล้าหาญในการดูตัวเองส่วนครูบาอาจารย์เขาจะแนะนำตัวเราให้เรารู้จักไม่ยากเลยคุณเป็นคนอย่างนี้นะคุณรู้จักตัวเองไหม คุณนิสัยอย่างนี้นะคุณรู้จักตัวเองไหม คุณเป็นคนที่ไม่เคยฟังความคิดเห็นคนอื่นนะคุณรู้สึกไหม คุณเป็นคนที่ โลภนะคุณเป็นคนขี้โกรธนะคุณเป็นคนฟุ้งซ่านนะเขาจะแนะนำตัวเราให้เรารู้จัก วิธีการแนะนำก็หลายวิธี นั้นทำคนที่ฟุ้งซ่านมากก็ต้องบังคับให้เขาดูนิสัยตัวเองเลย บังคับก็ต้องวักให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ย บางทีก็ต้องชี้ให้เห็นโดยปัจจุบัน ชี้ให้เห็นขนาดนั้นเลยเพราะพวกนี้ฟุ้งซ่าน ถ้าพ้นจากชี้ในปัจจุบันแล้วจะคิดเข้าข้างตัวเองขนาดชี้ให้เห็นในปัจจุบันก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองเลย ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่ฟุ้งซ่านขนาดนั้นน่ะจะไปอธิบาย ภาพรวมอย่างนี้ไม่ได้ต้องชี้ให้เห็นเลยนี่คุณเห็นไหมคุณเป็นคนอย่างนี้ ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ เนี่ยเราชี้ให้ดูก่อนเนี่ยเราชี้ปุ๊บเราก็รู้เลยเป็นคนอย่างนี้ นี่ขนาดชี้เขาก็ยังทำหน้าเบลอๆเราก็ไปช่วยแม่นะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่พวกนี้โอกาสที่พัฒนาตัวเองยาก โอกาสดีของเขาคืออยู่ในแวดล้อมที่เป็นกัลยาณมิตร นึกออกไหม แต่โอกาสของเขาเนี่ยมันยากเพราะขนาดที่ชี้ให้เห็นมันยังยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะภาวนาไปเห็นดวงตาเห็นธรรมไปเห็นลักษณะของสภาวะธรรมที่ใช้ร่วมกัน หรือเห็นแต่ลักษณะที่แตกต่างกัน ลักษณะแต่ลักษณะคืออะไร บางทีโกรธบ้างบางทีเสียใจบ้างบางทีไม่พอใจบ้างบางทีมีความสุขในแต่ลักษณะที่ไม่เหมือนกันเนี่ย แล้วเราจะพัฒนาตัวเองไปเห็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันจนเห็นเป็นธรรมดาเนี่ย ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำอย่างนั้นนับหนึ่งนับหนึ่งโดยการที่เราจะ เริ่มมีศีลที่ดี พอเราเริ่มมีศีลที่ดีเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตว่าแล้วพอมีศีลที่ดีแล้วเป็นยังไง พอมีศีลที่ดีคอยรู้ทันจิตใจตัวเองดีๆเวลาเรานั่งสมาธิจะนั่งไม่ยากเพราะขณะที่เรารู้ทันข้อเสียเราหรือลักษณะที่มีความเป็นเราทั้งหมด พอเราเริ่มนั่งหลับตาอยู่กับลมหายใจ ถ้าเราอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุข นึกออกไหมทำไมเราถึงอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุขดีเพราะจิตจะไม่เคลื่อนไหวเพราะจิตจะไม่เคลื่อนไหวจิตจะมีกำลัง พอจิตจะมีกำลังเนี่ยมันจะค่อยๆเปลื้องความคิดความเห็นเราขึ้นมา มันจะค่อยๆเห็นเสียงค่อยๆเห็นความคิดเห็นลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่าจิตมีกำลังจิตมีกำลังเพราะอะไร จิตมีกำลังเพราะจิตไม่เคลื่อนไหว แต่ถ้าร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายจะมีอะไร ร่างกายจะมีกำลังแต่ถ้าจิตไม่เคลื่อนไหวจิตจะมีกำลังมากนี่คือจิตมีกำลังแบบที่หนึ่งคือการทำให้จิตเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขเช่นอยู่กับลมหายใจเป็นช่วงๆทุกครั้งที่เรากำลังฟุ้งซ่านหรือเราใช้ลมหายใจมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นี่เขาเรียกว่าทำให้จิตมีกำลังไม่ใช่คิดว่าจะหายใจถ้าคิดว่าหายใจจิตเคลื่อนไหว คิดว่าจะหายใจให้เป็นอย่างนั้นคิดว่าจะหายใจได้เป็นอย่างนี้นี่เขาเรียกจิตเคลื่อนไหว ถ้าจิตเคลื่อนไหวจิตก็จะเป็นไงหมดแรงอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิตที่มีกำลังคือการที่เราเอาจิตเนี่ย มาอยู่กับลมหายใจ โดยปราศจากความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าจิตเมื่อจิตหยุดการเคลื่อนไหวจิตจะมีอะไร จิตจะมีกำลัง พอจิตมีกำลังเสร็จแล้วเราอยากจะพัฒนาจิตให้ขึ้นไปอีก นึกออกไหมจิตจะมีกำลังอีกแบบหนึ่งเนี่ยจิตจะเริ่มมีกำลังต่อสภาวะธรรม นึกออกไหมจิตจะมีกำลังต่อเมื่อเวลาได้ยินเสียงนึกออกไหมเราคอยรู้ทันจิต คอยเห็นข้อเสียคอยรู้ทันจิตจะมีกำลังแบบที่การรู้ทันเนี่ยเรียกว่าสมาธิเริ่มจะเห็นลักษณะของสภาวธรรมได้ พอโกรธปุ๊บเราเห็นได้พอดีใจเราเห็นได้เนี่ยจิตจะมีกำลังโดยการเห็นสภาวธรรม เนี่ยเขาเรียกว่าจิตจะเริ่มพัฒนาตัวเองไปมีสมาธิที่เรียกว่าความตั้งมั่น ตอนแรกจิตมีความสงบสงบโดยที่จิตมีกำลังแล้วเราก็เอาจิตเนี่ยมาคอยรู้ทัน สภาวธรรมที่เกิดขึ้น คอยรู้ทันลักษณะของความเสียใจลักษณะของความหิวลักษณะของความปวดลักษณะแต่ลักษณะก็จะมาให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีกำลังในการรู้เห็นไหม การที่เราคอยรู้สทันสภาวธรรมไปเรื่อยจิตก็จะมีกำลังขึ้นมา ตอนแรกมีกำลังด้วยการอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขอยู่ในอารมณ์เดียว ทีนี้จิตก็จะเริ่มพัฒนาขึ้น มีกำลังอีกแบบหนึ่งก็คือมีการรู้ทันสภาวธรรม คนทั่วไปก็คิดว่าการรู้ทันเนี่ยจะทำให้สภาวธรรมนั้นไม่เกิดใช่ไหมไม่ใช่ เรารู้ทันไปจิตจะมีกำลังกำลังกำลังเห็นสภาวธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละลักษณะของสภาวธรรม หลังจากนั้นจิตจะเริ่มเข้าใจ เริ่มจะเห็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่า ได้ปัญญาละ เพราะว่าจิตไปเห็นลักษณะของอะไรไตรลักษณ์ใน แต่ละสภาวธรรมแล้วเนี่ยพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆจนจิตเนี่ยเริ่มจะมีดวงตาเห็นธรรม จิตมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยจิตต้องไม่อยู่กับอาธรรมก่อนไม่อยู่กับอาธรรมคือความคิดนึกปรุงแต่งของเราจิตก็มาอยู่กับอารมณ์อันเดียวที่มีอะไร ที่มีความสุข พอจิตมาอยู่อารมณ์เดียวที่มีความสุขทำไมถึงมีความสุขเพราะจิตไม่ได้เคลื่อนไหวออกไป จิตมาอยู่กับลมหายใจอยู่เนืองๆเห็นไหม พอจิตอยู่กับลมหายใจเนืองๆความคิดความกังวลก็ค่อยๆลันขึ้นมาไหมระหว่างที่เราหายใจ พอเราเริ่มมีกำลังความคิดความเห็นก็ขึ้นมาระหว่างที่ขึ้นมามันก็มีตัวรู้เกิดขึ้น มันจะเป็นการพัฒนานึกออกไหมสมาธิอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าความตั้งมั่นเพราะขณะนั้นมันก็จะรู้ตัวต่อสภาวะที่เกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเราเป็นผู้รู้ผู้ดู นึกออกไหมจิตก็จะมีกำลังแบบที่สองเขาเรียกว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นตอนนี้หวั่นไหวไหมไม่หวั่นไหวแต่จิตเริ่มเห็นแต่ลักษณะที่เกิดขึ้นเสียงดับบ้างเสียงเบาบ้างหรือเห็นความปวดหรือเห็นความคิดเริ่มเห็นแต่ลักษณะโดยการเป็นผู้รู้ขึ้นมา พอเป็นผู้รู้ขึ้นมาเสร็จ จิตเริ่มมีกำลังเห็นได้นานขึ้นได้มากขึ้นจะเริ่มเห็นลักษณะของแต่ละสภาวะที่ใช้ร่วมกัน ที่เขาเรียกว่าไตรลักษณ์ เนี่ยแหละจิตมีปัญญาละที่จะเห็น สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์สิ่งทั้งหลายบังคับไม่ได้หรือเริ่มเห็นสภาวะธรรมมีเหตุเกิดหมดเหตุดับบังคับไม่ได้หรือเริ่มเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นไหมธรรมดาสิ่งทั้งหลายก็มีความดับเป็นธรรมดาโดยมีเราเนี่ย ดูความจริงอย่างนี้อยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพัฒนาตัวเองเนี่ย มันยากตรงนับหนึ่งมันยากตรงก้าวแรก ที่เราจะหัดดูตัวเอง มันยากตรงมีคนบอกเราด้วยนะว่าเราเป็นคนแบบไหนเนี่ยพระรู้หมดอ่ะใครนิสัยยังไงเนี่ย คนนี้นิสัยแบบนี้คนนี้นิสัยแบบนั้น รู้เพราะอะไรเพราะเราดูตัวเองมาเยอะ คนที่ดูตัวเองมาเยอะฉีกหน้ากากตัวเองมาเยอะฉีกความคิดความเห็นตัวเองมาเยอะ นิสัยความคิดความเห็นมันก็เหมือนกัน มันไม่ยากหรอกเพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองของเราเนี่ย ต้องถามว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไหม ถ้าเราจะพัฒนาตัวเองเป็นไปถึงดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเห็นธรรมดาของลักษณะทั้งหมด นึกออกไหม จนเราหมดความยึดถือหมดความต้องการหมดความเห็น ไม่รู้จะมีความเห็นอะไรต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอีก เราต้องเริ่มต้นมีศีลเห็นไหมศีลที่แปลจะไม่เหมือนกันแล้ว ไม่ใช่ศีล5ข้อศีล8ข้อ10ข้อแล้วเป็นศีลที่ไม่เข้าไปเป็นนิสัยตัวเอง เราเริ่มมีอินทรีย์สังวรศีลก็คือการเห็นลักษณะของนิสัยตัวเอง อันนี้โกรธนี่อันนี้ดีใจนี่ พอเราไม่เป็นนิสัยตัวเองมันก็ไม่เหนื่อย คนมีศีลก็เลยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเพราะว่าถ้าเราหายเข้าไปเป็นตัวเองเนี่ย จิตก็จะไม่ได้พักเพราะอะไร เราจะใช้ความคิดในแบบเราใช้ความเห็นในแบบเราใช้คำพูดในแบบเราเขาเรียกคนไม่มีศีลทำอะไรดีก็แล้วแต่เขาเรียกคนไม่มีศีลเพราะศีลแปลว่าปกติ ปกติจากความคิดตัวเองมีความคิดแล้วเห็นเรียกปกติเนี่ยเขาเรียกอินทรีย์สังวรศีล เนี่ยศีลแบบนี้เขาเรียกศีลแบบนักปฏิบัติธรรม แต่ศีลแบบปุถุชนก็ คิดเอาเองว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามจะไม่ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อเหลวไหลโกหกจะไม่ดื่มน้ำเมานึกออกไหม จะไม่กินของที่ทำให้เราผิดปกตินี่คือศีลแบบปุถุชน ส่วนศีลแบบนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นศีลแบบไหน ศีลที่คอยเห็นลักษณะนิสัยที่ผิดปกติของตัวเอง ทำไมถึงเรียกผิดปกติ เพราะนิสัยเราทำให้เรารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบนั้นรู้สึกต้องทำอย่างนั้นทำอะไรคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นนี่ก็เรียกความผิดศีล ผิดศีลคือมันมีความผิดปกติ ส่วนศีลของพระอริยบุคคลเนี่ยคือศีลที่มองเห็นสภาวะทุกสภาวะเป็นธรรมดา นึกออกไหม เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปกติจิตใจเราก็ปกติมีแต่ความปกติเจอปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องดู เพราะว่ามันเป็นซีโร่ทั้งคู่ศูนย์ทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปดูสภาวะไม่ต้องไปดูความรู้สึกเพราะอะไร มันเป็นปกติมันเป็นส่วนกลางมันเป็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศีลที่ปุถุชน เราจะเห็นว่าคนอื่นทั้งหมดหรืออากาศทั้งหมดผิดปกติ แต่ศีลที่เป็นนักปฏิบัติเราจะเริ่มเห็นตัวเองปกติ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นผิดปกติ ส่วนศีลที่พัฒนาไปถึง ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยเป็นศีลที่ ไม่ต้องดูอะไรอีกเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปกติคนนั้นก็ปกติ นึกออกไหมเราก็ปกติปกติเหมือนกันปกติเจอปกติ ไม่มีอะไรต้องไม่มีอะไรต้องทำไม ไม่มีอะไรต้องดูอีกต่อไปเหมือนเราเป็นศูนย์เนี่ยสมมติเราปกติแล้วนะ เรามองไปคูณอะไรก็แล้วแต่คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เมื่อเราเป็นศูนย์แล้วเราปกติแล้วเนี่ยเรามองสิ่งที่ปกติก็เป็นศูนย์เรามองอะไรก็เป็นศูนย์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 ไปหมดเพราะเราเป็นไงเพราะเราปกติ แต่ถ้าเราอยู่ในระหว่าง ฝึกอยู่เนี่ยเราจะเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็คือถ้าเราเห็นคนนี้8เราจะคูณ8ไม่เพิ่มขึ้นเห็นไหมเขาเรียกอินทรีย์ รับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่คูณนะ คือคูณเท่าเดิมเข้าใจไหมสมมติคนนี้เป็น4เราเป็น1เนี่ยเรามีอินทรีย์แล้วเราเริ่มเป็นปกติเราคือ1เพราะ1คูณอะไรก็ได้สิ่งนั้น ถูกไหม คนนั้นเป็น4เราเอา1ไปคูณก็ได้4เราจะเห็นตามความเป็นจริง ว่าเขาคือ4จริงๆแต่ปกติทุกวันนี้ พอเราเห็น4เราจะไปคูณ4นึกออกไหม4 4เท่าไหร่16เราจะไปคูณเพิ่ม เพราะฉะนั้นคนที่มีอินทรีย์เนี่ยเขากำลังทำตัวนับหนึ่งนับหนึ่งตลอด เราเห็นสภาวะนี้เราหัดรู้สึกตัวเราเห็นสภาวะนี้เราหัดรู้สึกตัวแปลว่าเห็นสภาวะเราไปคูณไหมไม่ได้คูณเห็นเท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราพัฒนาไปจนถึงเห็น 0% แล้วเนี่ยคูณอะไรก็ได้ศูนย์โคตรดีเลยที่เราไม่ต้องไปคอยเห็นสภาวะนี้อีกเพราะศูนย์รอบๆตัว แต่ถ้าเกิด เรากำลังพัฒนาเป็นศีลระดับอะไร นักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราแค่เห็นตามความเป็นจริง ว่าตอนนี้4เกิด8เกิด6เกิด25เกิด เราไปเป็น1เราก็คูณเท่าเดิมแต่ทุกครั้งที่เราผิดปกติเนี่ยเราไปคูณ5คูณ7ไปคูณสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยมันเลยทุกข์ แล้วถ้าเกิดเราเป็นพวก ปุถุชนนึกออกไหม เราเป็นพวกปุถุชนเราก็จะคอยระวังเอ้ย4จะเกิดหรือยัง8จะเกิดไหมเราต้องไปคิดอย่างนี้นะเราต้องไปทำอย่างนี้นะเนี่ยเราไปตกใจกลัวกับ ความจริงที่เกิดขึ้นก็เรียกศีลแบบปุถุชนไปคอยตกใจลุงมั่นอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวจะหลับหรือเปล่าคอยตกใจพระนุเนี่ยคอยระแวง สภาวะที่จะเกิดขึ้นคอยระแวงคอยกลัวเนี่ยก็ศีลแบบปุถุชน แต่ศีลแบบที่เรียกว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขา1ไปคูณ ศีลแบบ พระอริยบุคคลเอา0ไปคูณเข้าใจไหมเอา0ไปคูณ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตลองสำรวจตัวเองดูดีๆเวลาเราทำสมาธิเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย นั่งอยู่กับลมหายใจ พอเราอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยออกไหม หลังจากนั้นก็คอย เห็นสภาวะที่เกิดขึ้น ระหว่างที่เราเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นกำลังของตัวจิตเราก็จะมีกำลังมากเพราะสามารถที่จะทนไม่เข้าไปอยู่ในสภาวะต่างๆเหลือแค่เป็นผู้รู้ผู้ดู คอยรู้ทันจิตใจที่ไหลไปคอยรู้ทันจิตใจที่เคลื่อนไป เนี่ยพอหลับเนี่ยสมงกใช่ไหมเนี่ยมันก็ไหลไหลต้องคอยรู้ทัน ต้องคอยมีลมหายใจอยู่ในระหว่างการหลับแต่ของเราเวลาหลับหลับแล้วพยายามบังคับพยายามบังคับไม่ได้เรื่องอะไร เวลาเราง่วงเราก็หายใจอยู่ในรอยแขน หายใจไปให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพอหลับอีกหายใจขึ้นมาอีก ต้องให้ลมหายใจอยู่ในระหว่างที่มีภวังค์ให้ได้ นั่นแหละถ้ามีลมหายใจอยู่ระหว่างที่เราตกภวังค์มีลมหายใจอยู่ระหว่างที่เรา นั่งคิดไปบ้างนั่งใจลอยไปบ้าง จิตก็จะมีกำลังมีกำลังเพราะอะไร เพราะจิตไม่ได้เคลื่อนไหว ถ้าเราไม่หายใจจิตจะเคลื่อนไหวไปกับอารมณ์ ก็คือความง่วงความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยนั่งหายใจไปแม้ว่าง่วงแต่นั่งหายใจอยู่ในลมหายใจ จิตจะเริ่มมีกำลังเพราะจิตกำลังอยู่ในอารมณ์ที่ มีความสุขจิตกำลังอยู่กับอารมณ์ที่เราเลือกมาหรืออยู่ในกรรมฐานที่มีความสุขจิตจะเริ่มมีกำลังขึ้น เพราะจิตไม่ต้องเคลื่อนไหวหลงไหลออกไปข้างนอก แล้วพอเริ่มจิตเริ่มมีกำลังจิตจะถึงจะเริ่มเห็นลักษณะของสภาวะแต่ละลักษณะที่ไม่เหมือนกันเริ่มเห็นความง่วง เริ่มเห็นการดรอปเริ่มเห็นความเพลียเริ่มเห็นความปวด ถ้าจิตยังไม่สามารถอยู่กับเนื้อกับตัวได้จิตจะเห็นลักษณะที่เกิด ที่แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นไม่ได้เมื่อเห็นลักษณะที่เกิดขึ้นแต่ลักษณะไม่ได้ก็เห็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันไม่ได้เมื่อเห็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันไม่ได้ก็ดวงตาเห็นธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองไปจนถึงขั้น ดวงตาเห็นธรรม แล้วเราก็มีความสุขในชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม อยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับคนรอบข้างได้อย่างมีความสุข อยู่กับความคิดความเห็นของเราได้ อย่างมีปกติสุข เราต้องเริ่มต้นว่าเรา อยากจะเป็นแบบนี้ต่อไป เป็นคนแบบนี้ต่อไป หรือเราอยากจะออกจากนิสัยหรือความคิดความเห็นของตัวเอง ครูบาอาจารย์เขาไม่มีอะไรมากหรอก เขาพยายามแนะนำตัวเราให้เรารู้จัก เราจะรู้จักตัวเราหรือไม่รู้จักตัวเราเนี่ยอยู่ที่เรา การเรียนธรรมะเนี่ยมันในขั้นที่ เรียกว่าการพ้นทุกข์จากตัวเองเนี่ยมันเจ็บปวด มันเจ็บปวดตรงที่ว่าเราทน ยอมรับไม่ได้ว่าเราเป็นคนอย่างนี้เราทนเห็นตัวเองไม่ได้มันเจ็บปวด พอเขาพูดนิดพูดหน่อยก็อายพอเขาพูดนิดพูดหน่อยก็ไม่อยากให้เขาพูดที่ไม่อยากให้เขาพูดเพราะเราเป็นอย่างนี้ เราเลยไม่อยากเปิดเผยไม่อยากฉีกหน้ากากของ ตัวเราออกมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนทั่วไปที่มีความทุกข์ทำไมเขามีความทุกข์ความทุกข์อยู่ที่ไหน ความทุกข์อยู่ที่ใจใจของใครใจของเขาก็แปลว่า เขาเป็นคนที่มีความทุกข์อยู่แล้วในตัวเอง พอเขาจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาต้องเสี่ยงเขากำลังดูสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ก็คือร่างกายเขากับจิตใจเขา แล้วถ้าเขาเห็นดวงตาเห็นธรรมเมื่อไหร่เขาจะเห็นสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์เป็นธรรมดา นึกออกไหมเห็นร่างกายที่ทำให้เขาทุกข์เป็นธรรมดาธรรมดาคือมีลักษณะที่เป็นไตรลักษณ์เหมือนกันไม่ว่าความรู้สึกในร่างกายจะเกิดหรือความรู้สึกในจิตใจจะเกิด เพราะฉะนั้นความเห็นผิดหรือความวิปลาสจะค่อยๆคลายตัวขึ้น คลายตัวขึ้นจากการที่จิตเราเนี่ยจากที่ฟุ้งซ่านเยอะเริ่ม มีกำลังขึ้นคือมีความสงบหลังจากมีความสงบแล้วจิตจะเริ่มเห็นลักษณะแต่ลักษณะของสภาวะที่เกิดในร่างกายและใจ พอเริ่มเห็นสภาวะที่แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันแล้วจิตจะเริ่มเห็นลักษณะที่ใช้ร่วมกันว่าอ๋อนี่มันเปลี่ยนแปลงนะอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอันนั้นก็เปลี่ยนแปลงโกรธก็เปลี่ยนแปลงไม่พอใจก็เปลี่ยนแปลงคิดมากก็เปลี่ยนแปลงมีแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโอ้บังคับไม่ได้ด้วยจิตก็จะเริ่มฉลาดขึ้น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 จะเห็นว่าสภาวะนี้ไม่ใช่ของเรานี่ ที่เราเห็นมาตลอดว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเนี่ยเริ่มฉลาดขึ้นหลังจากนั้นจิตก็จะเริ่มเห็นตัวเองว่าตัวเองก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวไปดูอันนั้นเดี๋ยวไปดูอันนี้บังคับตัวเองก็ไม่ได้อ๋อจิตใจก็ไม่ใช่ของเรา สภาวะก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นสภาวะในร่างกายไม่ใช่ของเราจิตใจไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรก็เห็นเป็นธรรมดาก็เลยเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมคือไม่ไปทำอะไรกับสภาวะที่เกิดในกายและใจอีกเป็นธรรมดาเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมีเหตุก็เกิดนะหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้อ๋อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะและสิ่งทั้งหลายก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่มีดวงตาเห็นธรรม